สวัสดีค่ะ สวัสดี โอ้ยเหนื่อยค่ะ วิ่งตาม
ไม่ได้เอาไปผูกมั้ง
พอพาไปเดินออกกำลังกาย
คือนั่นแหละแต่หนู ปวดคือกระดูกคือกระดูกหนูหัก ไม่เคยมา
โอ้ย หอบเลย น้องลุงรอแม่ด้วย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หอบเลยนะคะ รอด้วยน้องลุง สวัสดียามเช้านะคะ พ่อรถก็จะพาเดินออกกำลังกายแต่เช้านะคะวันนี้ ไปค่ะ <laughs> ไปไหนกันเนี่ย ไปไหนกัน
อ่ะแม่อ่ะ
หนูถือ
หนูถือไม่ไหว
ถือไว้แม่นี่ แม่นี่หอบเลยเดมอน
ฮะ
แม่นี่วิ่งตามหอบเลย
หนูหนูหนูหักเนี่ย
โอ้ย ได้ออกมาข้างนอกก็ตื่นเต้นนะคะ ดูค่ะพี่พอ
แม่รถรถรถ
ลงไปทางนู้นเลยวิ่งไปทางนั้นเลย มาดูช้างพังนะคะ ปล่อยให้เดินเหมือนครั้งแรกนะคะ เอาเอาจะเป็นช้างพังเหมือนเดิมหรือเปล่าคะแม่แม่ค่ะ ดูพี่พอใจนะคะ น้องรุ่งนา
มันไม่ถือได้ไหม
หืม
ไม่ได้ก็
พี่ยังไม่ได้พ่ออยู่คนเดียว
มามามาเนี่ย เนี่ย
เมฟัสอ่าเมแก้วตา
มา เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูค่ะแม่แม่ค่ะ
มาถอยมา มาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถอยมา
อืมพ่อเรียกมาแล้วนะ คือรู้ภาษาบ้างแล้วนะน้องน้องรุ่งนะ พ่อว่ามามากลับมาเลยนะ โดยมีอ่าปิโป้มาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ โอ้ยพ่อพาเดินไกลหรือเปล่าเนี่ย ดูค่ะโอ้ยพี่พอใจหนู ไม่ได้เอามาวิ่งอย่างนี้นานแล้วพี่พอใจบอก
มา เอาถอยมา มา เดี๋ยวนะ มาเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
แม่พาไปเดินเล่นพาไปกินหญ้าอยู่ตรงนี้
อืมพ่อพาไปกินหญ้าเดินกินหญ้า
ฮะ
พ่อพาเดินกินหญ้า
ใช่ ถูกต้อง แต่หนูปวดพุงดู
อืม พ่อพอล้วนพาออกมาเดินกินหญ้าบ้างนะคะ อืมออกมาด้านนอกบ้าง
เอาเนี่ย
อย่าเดินไปทั่วเด้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเป็นยังไง ไม่ได้มานานเป็นยังไง อุ้ยครึก ครึกครื้น
เห็นว่าชอบ
แม่แก้วตาทำไมมีขาหลังล่ะ
เดี๋ยว
ครึกครื้นครึกครื้น ครึกครื้น มันเทิงเลยนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ย
ชอบชอบชอบ
กาแฟปีโป้
กาแฟไหนกาแฟ
นั่นปีโป้พูดผิด แม่แก้วกินก่อนพาลูกๆกินก่อนแม่แก้ว โอ้ยทีนี้เคยมาแบบเนาะมี เอาเอาเอา <laughs> พอล้วนพามาออกกำลังกายแต่เช้าอ้าววิ่งลูก วิ่งเอาออกกำลังกาย เป็นยังไงลูก โอ้ย ฉันได้ออกมาแล้วเขาบอก <laughs> ฉันไม่ได้ออกมาวิ่งอย่างนี้นานแล้ว โอ้ย กินหญ้าไหมคะลูกยังไม่กินนะคะแม่ค่ะยังอยากวิ่งอยู่หรือเปล่านิ่งเลย นิ่งกันหมดเลยนี่ไม่ได้ออกมาอย่างนี้นานนะคะ นานมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ตั้งแต่แยกออกจากแม่เนาะน้องรุ่งน้องพอใจก็คือจะไม่ได้ออกมาวิ่งอย่างนี้นะคะ นี่ทำตาตื่นเลยนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ย นี่แล้วก็ไม่มีแม่แสนรักกับแม่ฟ้าใสมาด้วยนะคะ เราก็จะแยกกันอยู่ก่อนนะคะให้แม่แสนรักกับแม่ฟ้าใสเข้าป่านะคะนี่ก็คือพ่อล้วนพามาเดินออกกำลังกายช่วงเช้านะคะ น้องให้นางได้ผ่อนคลายนะคะช่วงเช้านะคะ อากาศร้อนๆเอ่ออากาศเอ่อแดดอ่อนๆนะคะ โดยมีแม่แก้วตาเป็นผู้ดูแลนะคะเดี๋ยวนี้นะคะ เป็นยังไงลูกเป็นยังไงบ้างคะ หืม พ่อพามาเดินเป็นยังไงบ้างพื้นที่โล่งใช่ไหมคะน้องลุง อืม คงดีใจมากเอ๊ะอะไรเนี่ยฉันไม่ได้มาเดินนานแล้ว สูตรบรรยากาศแบบนี้ฉันไม่ได้เจอนานแล้ว ไม่กินไม่ลงนะคะแม่ค่ะ <laughs> กินไม่ลง พากันไปไหนคะนู้นทางนู้นไปไม่ได้นะลูกที่เขานะเขาไม่ให้เข้าไป มาทางนี้ค่ะ
ยังไงอะฮะ
แม่แก้วนี่เป็นยังไงเนาะ ดูค่ะนางเล่นนะคะ โอ้ยโอ้ย แม่แก้วพาลูกๆกินสิแม่แก้ว พาลูกๆกินหญ้าสิ เด็กๆก็เล่นสนุกกันเลยนะคะวิ่งเล่นนะคะเนาะเป็นที่โล่งค่ะ ทุ่งนาวิ่งเล่นทุ่งนานะคะ วันนี้หนูมาทุ่งนานะคะพี่แม่ค่ะ เอ๊ะดีใจกันนะคะครูพอดีครูไม่มานะคะหนูไปเที่ยวก่อนแล้วกัน ครูมาช้านะคะหนูหนีก่อนนะคะ หนูหนีเรียนนะคะวันนี้โดดเรียนนะคะแม่ค่ะเด็กๆโดดเรียนนะคะ ขอโดดเรียนนะคะ ครูจะตามหาหนูเจอไหมเนาะหนูโดดเรียนนะคะ วันนี้อยู่อยู่กลางทุ่งเลยนะ เด็กๆโดดเรียนอยู่กลางทุ่งนะคะ แม่พาโดดเรียนค่ะ อ้าวอ้าว อ้าว พี่พอใจ โอ้ยดูค่ะพี่พอใจนี่ เห็นแม่นั่งอยู่อย่าว่าแม่เป็นลูกหมาเตะแม่นะลูกนะ
ขี้ด้วย ใช่ไหม ใช่ไหมแม่
โอ้ย ดูดูดูพี่พี่พอใจนะคะ เล่นกว่าน้องซ่ากว่าน้องรุ่งอีกนะคะแม่คะ อ๋อน้องรุ่งนิ่งแล้วนะคะกินเลยค่ะ เริ่มพากันกินแล้วนะคะ อ๋อดูพี่พอใจนะคะ ดีใจนะคะพี่พอใจดีใจได้ออกมาด้านนอกนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะรอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ